หนูเคยไปชักชวนแบบ ลูกของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันติดอยู่ตรงผู้ปกครอง บางทีเขาไม่ได้มา แต่อย่างลูกของหนูเนี่ยเมื่อก่อนคุณหมอก็มีพวกอย่างเงี้ยกิจกรรม แต่หนูไม่รู้ไง หนูเพิ่งมาเข้าตอนหลังๆ ช่วงหลังๆพาลูกไปก็ เหมือนกับลูกจะมี พัฒนาการอะไรที่ดีขึ้น จากที่บอกว่าไม่ได้อะไรดังใจก็จะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดจนแบบแล้วป้าข้าวโพดอะยังได้ยิน
อืมอืม
<laughs> ก็ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแหละ แต่ก็ยังมีนิดๆ ตอนนี้ก็ซาซาไปบ้างแต่หนูอยากแบบว่า
ที่ที่คิดว่าเขาหยุดกรี๊ดเนี่ยเพราะอะไร
หนูว่า <laughs> ไม่ก่อนเขาเป็นคนเด็กเอาแต่ใจตัวเองอะ
อืม
ไม่ได้อะไรก็คือว่าหนูต้องได้ แล้วคุณยายเขา เป็นคนที่ตามใจนิดนึง แต่หนูจะไม่ตามใจ แต่เหมือนกับว่าพอเขาได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ แล้วก็พวกผู้ใหญ่อีกหลายๆคนพี่ป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เหมือนกับว่าเขา ไม่กล้า
อืม
หรือว่าทำตัวดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออตรงนี้น่าสนใจนะผมขอเติมนิดนึงนะ